เราจะมาอยู่เกมนี้ คือก็เปิดคลิปเนี่ย ก็ผมขี้เกียจ อ๋อ ผมจะหาหน้าปกคลิปนึงนะ โอเค ก็เสร็จแล้วจากการอ่านหน้าปกคลิป อ๋อ ตลาจากการหาปกคลิป อยู่ละ โอเค เวลาพลาดเล็กน้อยครับ โอเค ผมก็ไปอัพตัวนี้มาแล้ว น่าจะยื้อไหวอยู่ ตัวเก่งมากๆ ยื้อไหว คลิปนี้น่าสั้น พอจบนี้ก็น่าจะตัดเลย หรือบางทีอาจจะยาวๆเลย โอเค ผมจะพยายามให้ยาวให้ได้ คือเนี่ยต้องใช้รัวๆนะ อันสองตัวนี้เป็นตัว เป็นตัวเกมพาส เป็นตัวเกมพาส แล้วก็น่าเคยตัวฟรีมาก่อน แต่เก่งมาก อ๋อ เนี่ย ตัวราคา 50,000 บาท นี่คือผมชอบใช้หน่วยเป็นบาทอะ ไม่ค่อยใช้หน่วยเป็นจี พอดีผมติดว่าผมก็ต้องรีเซ็ตตัว มันค้างเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นไป ลดลงไป ตอนนี้เราจะกลับมาแล้ว อันนี้ 100,000 กว่า อันนี้ 100,000 จีกว่า ราคาแกมาก็เยอะอยู่ครับเนี่ย แค่นั้น ประมาณสองตัวนี้ก็จบแล้ว แต่ก็ทำให้วางตัวนี้ด้วย โอเค สักครู่ อัพตัวนี้หน่อยครับ พอดีต้องใช้ คลิปนี้ลงดึกหน่อย ก็จะเป็นคลิปหนึ่งที่ผมจะไปต้องการเล่นบูลของผมนะ ไม่ ก็ว่า โอเค ผมว่าจะลงคลิปเยอะอยู่ โอเค ผมจะไปปรับเสียง เพราะเสียงผมเบาไป โอเค เสียงรอบนี้น่าแรง แรง แรงมาก ผมไม่อยู่บ้านคนเดียว ผมเลยใช้เสียงเต็มที่ไม่ค่อยได้ กลัวเขารำคาญนะครับ นั่นคือสาเหตุใช้เสียงเต็มที่ไม่ได้ คลิปนี้ไม่ทำมาเพื่อเด็ก พอดีผมก็พักผ่อนจากการเล่นเกมอะไรเหนื่อยๆผมนะ ก็เลยเล่นเกมนี้ โอเค ตัวผมจะเก่งเก่ง ผมได้อุตส่าห์ไปหามาเลยฮะทุกคนรู้ไหม หายากมาก ราคาโคตรแพง เขาเก็บตังค์ตั้งนานอะ ผมเล่นไปแล้วหลายวันมาก เออเราไปนะ โอเค แค่นั้นก็เก่งละ ราคาลดลง ราคาการอัพจะลดลงนะครับถ้าอัพเนี่ย อยากคลิป Q&A แต่ทำไม่ได้เพราะใครพิมพ์อะไรมาเลย โอเค ผมก็ไม่เรื่องอะไรจะคุยหรอกนะ ก็ มาดูวิธีการผ่านอันนี้ เอ้า ก็คุยเรื่องคลิปไปนั่นแหละ เราสอนวิธีการทำ คือวิธีการหาตัวสีม่วง ในการทำค้อนช่างตีเหล็กของเกมสมุยฟิตี้นั่นแหละ ผมพยายามจะหามันหายากมาก หายากแบบหายากมากๆครับ ตัวที่หลุดไปเป็นความสามารถนะครับ เป็นความสามารถของตัว เนี่ย ตัวสารพัดประโยชน์ ตัวเนี้ยผมแนะนำให้ซื้อตัวช่วง ไม่ตัวนี้ ที่ชื่อให้ซื้อไว้ แล้วตัวนี้ด้วย อันนี้เก่งครับตัวเนี้ย ตัวเนี้ยใครจะซื้อซื้อก็ได้แต่ก็เก่งอยู่ ใช้โซโล่เราสามารถ ก็สามารถโซโล่ด่านสีได้โดยที่ใช้ สองตัวเนี้ย แต่ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันก็ยากอยู่ แต่ต้องมีตัว0 บาทเพื่อการจะฟาร์มตังช่วงแรกด้วย เพราะมัน ช่วงแรกฟาร์มตังยากมาก รวยแล้ว แค่นั้นเสร็จละ แล้วก็ปล่อยไปเลย เพราะเรามีไททันสองตัว กับตัวหน้าไว้โจมตีผู้ตัวหลุด ซึ่งมัน damage น้อยอยู่ โอ้เก็บตังค์สัก1 ล้าน ไอ้กาครับไป แล้วที่พอดีผมเผลอเรียกชื่อคนอื่นอะ ที่ไม่ค่อยกินอะไรก็ไม่ค่อยเสียไม่ค่อยผิดปกติอะ โอเคนะครับทุกคน โอ้ย โคตรเหนื่อยเลย ผมก็แค่ห้องน้ำมาเฟียก็กลับไม่เอาก็กลับ แล้วตีแล้วก็แค่จบ โอเคครับทุกคน รออยู่ โอเคนะครับทุกคน ก็มาดูต่อคือผมก็ โอเค โอเค เฮ้ยผมเล่นด่านนี้ไปสองครั้งก็เลยตังค์น้อย ผมเล่นไปแล้วหนึ่งครั้งแล้วไม่เล่นแล้ว ไม่ได้ตังค์น้อยนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ เฮ้ย โอเคครับเดี๋ยว ตัวที่ผมแนะนำให้ซื้อก็จะมี ตัว นี่ ตัว นี่ แล้วก็ สองตัว นี่ แค่นั้นครูจะลง แต่นั้นคนเดียวแบบไหวแล้วครับ แล้วพอคุณได้ตังค์มาเยอะแล้วคุณได้ตังค์หลัก200,000 แล้วคุณเก็บต่อเก็บต่อก็ซื้อตัวนี้ ถ้าคุณอยากเก็บต่อก็จะซื้อตัว นี่ คือตัวนี้ damage แรงมาก แต่ตัวนี้ก็จะ damage เบาลง ค่าการยิงก็ช้ากว่า แต่ต้นทุนในการวางมากกว่าตัวนั้น แต่ ทำให้น้ำให้คุณซื้อตัวเนี้ย อาจจะเก่งแต่ผมแค่ไม่รู้ หรือไม่คุณก็เก็บกระตังไปสัก500,000ซื้อตัวเนี้ย น่าเก่งน่าเก่ง น่าเก่งเลยเทพเลย หรือคุณจะไป เล่นนาฬิกาใช่แต่ผมไม่ค่อยแนะนำ เพราะมันต้องใช้50,000เริ่มต้นแล้วไป หาตัวแล้วก็ไปหาเวคอย รู้ใช้วิธีนั่นคือไปลงด่านนี้ แต่ด่านนี้ยาก เพราะผมเคยลงกับเพื่อนละ โอเค ก็ ขอจบคลิป เพราะวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรสอนโอเคมานั่งเล่น ขอจัดจบคลิปแค่นี้แล้วจะลงเลย